Sage Bolt ครับเป็นคัน Fast จาก Sage ในระดับราคากลางๆที่น่าใช้มาก นะครับพวกเราลองใช้กันแล้วก็ติดใจมากเป็นคัน ยอดนิยมในหมู่พวกเราเลยนะครับเป็นคันที่ ส่งสายได้แรง ส่งเหยื่อหนักๆได้สายความเร็วสูงแล้วก็แม่นยำในการวางเหยื่อมาก น้ำหนักเบานะครับ อาจจะหนักกว่าคันรุ่นท็อปของ Sage อย่าง Sage 1 หรือ Method อยู่นิดหน่อย นะครับแต่ว่าราคาย่อมเยาวกว่าพอสมควรเลยทีเดียว Bolt เนี่ยนะครับเป็นคันที่ใช้เทคโนโลยี Graphite Generation 5 ของ Sage นะครับที่พัฒนามาตลอดช่วงเวลาหลายสิบปี ก็ได้คันที่มีวัสดุที่ดีเยี่ยมครับเบาแล้วก็ทรงพลังมากๆในการส่งสาย สายที่เหมาะกับมันนะครับก็อาจจะเป็น Rio Bass ที่เหมาะมากในการตีเหยื่อใหญ่ Streamer หรือว่า Rio Grand นะครับ Rio Grand ก็จะเป็นสายที่ตีระยะไกลเช่นเดียวกัน ถ้าจะเอานิ่มนวล วางเหยื่อไดฟลายได้นิ่มนวลแม่นยำก็ลอง Rio Gold ลองดูครับ Sage Bolt คันยอดนิยมคันหนึ่งของ Sage ถ้าเกิดคุณอยากจะมีคันฟลายดีๆสักคันหนึ่งที่ใช้ไปได้ช่วยชีวิต ลองดู Sage ครับและคันนี้คือ Bolt